นักท่องเที่ยวเฮหลังต่อแถวกันยาวเหยียดจนได้ชมปรากฏการณ์พระอาทิตย์ขึ้นตรง 15 ช่องประตูหลังรอคอยมา 3 วันเต็ม นักท่องเที่ยวที่เฝ้ารอคอยปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหนึ่งเดียวในโลกที่ปราสาทเขาพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ต่างสมหวังกันทั่วหน้าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นตรงและสาดส่องผ่านช่องประตูทั้ง 15 ช่องอย่างสวยงาม หลังจากต้องผิดหวังมาถึง 2 วัน เพราะสภาพอากาศไม่เป็นใจ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์มีนักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งขึ้นไปรอชมปรากฏการณ์มหัศจรรย์พระอาทิตย์ขึ้นตรง 15 ช่องประตูปราสาทพนมรุ้ง ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หาชมได้ยาก โดยวันนี้เป็นวันที่ 3 ของการรอคอย และเป็นวันสุดท้ายของช่วงเวลาการเกิดปรากฏการณ์ในรอบนี้แม้ว่าในช่วง 2 วันที่ผ่านมาสภาพอากาศจะปิดทำให้ไม่สามารถมองเห็นปรากฏการณ์ได้อย่างชัดเจน แต่วันนี้ท้องฟ้ากลับเป็นใจไม่มีเมฆมาบดบังทำให้ในช่วงเวลาประมาณ 06:00 ถึง 6:10 น.ดวงอาทิตย์ได้โผล่ขึ้นตรงช่องประตูทั้ง 15 ช่องอย่างสมบูรณ์แบบสร้างความตื่นตาตื่นใจ และความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เฝ้ารออย่างเต็มที่นางสาวพิศินีควรเรียนนักท่องเที่ยวจากนครสวรรค์กล่าวว่า เคยเห็นแต่ในอินเทอร์เน็ต พอมาเห็นของจริงรู้สึกสวยกว่าที่คิดไว้มากแสงอาทิตย์สีแดงที่ค่อยๆโผล่ขึ้นมาทำให้รู้สึกขนลุกเลยค่ะขณะที่นายธนกฤษชัย มกชาวอำเภอละหานทรายกล่าวว่ามาดูทุกครั้งเพื่อเสริมดวงให้ชีวิตมั่นคงและมีโชคลาภนายณภสินบุญล้อมหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งกล่าวว่า สำหรับปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นเพียงปีละ 4 ครั้งคือช่วงพระอาทิตย์ขึ้นตรงในวันที่ 3 ถึง 5 เมษายน และ 9 ถึง 11 กันยายน และช่วงพระอาทิตย์ตกตรงในวันที่ 5 ถึง 7 มีนาคม และ 6 ถึง 8 ตุลาคมของทุกปีแต่ถึงแม้จะพลาดชมในครั้งนี้นักท่องเที่ยวก็สามารถเข้าชมความสวยงามของปราสาทได้ตลอดทั้งปี
วันนี้ดียิ่งกว่าครับ วันนี้สภาพอากาศดีขึ้นมากทำให้นักท่องเที่ยวที่มาวันนี้ได้สัมผัสกับแสงสีแดงที่สาดส่องตรง 15 ช่องประตู